นิยายรัก เรื่อง รักนี้ที่รอ โดย Anutta ตอนที่ 14 วันหยุดต่อมาเอริกก็พาแพรพรรณไปหาคุณย่าผกาพรรณตั้งแต่เช้าตรู่ เธอถลาเข้ากอดคุณย่า ท่านกอดหลานสาวแน่น ทั้งปลอบทั้งดุอย่างคนแก่ที่ห่วงลูกหลาน เอริกยกมือไหว้ท่านก่อนจะนั่งลงที่โซฟาตัวเดี่ยวตัวเดิม วันนี้เอริกแต่งตัวด้วยชุดที่สุภาพไม่ใช่ชุดทำงาน ยิ่งทำให้เขาดูน่ามองมากขึ้น เอริกเฝ้ามองแพรพรรณที่ซบหน้าลงกับตักของผู้สูงวัย ขณะที่ท่านพูดอะไรยืดยาวเป็นภาษาไทยก่อนที่จะหันมาหาเขา เพื่อถามหานิโคลัส ไม่นานนิกก็คลานเข่าเข้ามาหาคุณย่าอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน ท่านเฝ้ามองนิโคลัสหนุ่มร่างใหญ่ผมทองอย่างเอ็นดู เพ่งพินิจรอยแผลที่ศีรษะและมือของชายหนุ่ม นิโคลัสใช่ไหม นิกพยักหน้าทำอะไรไม่ถูกสักอย่าง ครับ ท่านดึงนิกเข้ามาใกล้แตะไหล่หนานั้นอย่างแผ่วเบา ขอบคุณเหลือเกินที่ช่วยหลานสาวของย่า ขอบใจนะจ๊ะ ภาษาอังกฤษของท่านแม้จะไม่ชัด แต่ก็ฟังออก มันแฝงความอบอุ่นยิ่งมือเหี่ยวย่นคู่นั้นที่ลูบไหล่ลูบมือของเขา คำขอบคุณที่แสนจริงใจ นิกถึงกับตะบะแตกน้ำตาร่วงจนทุกคนตกใจ เอริกจ้องนิโคลัสอย่างไม่อยากจะเชื่อ ส่วนแพรพรรณเมื่อเห็นว่านิโคลัสร้องไห้ ก็แตะไหล่เขาอย่างปลอบใจ ขอโทษครับ ผมคิดถึงคุณยายของผมที่เพิ่งเสียไปไม่นาน นั่นทำให้ย่าผกายิ่งเอ็นดูมากขึ้น ท่านหันมามองเอริก เช้านี้คุณคงไม่ว่าอะไรหากย่าจะขอจัดอาหารให้พ่อนิกอีกที่หนึ่ง เขายิ้มรับ แต่นิกทำท่าจะปฏิเสธ เอริกจึงส่งสายตาพิฆาตมาแทน ทำให้นิกปฏิเสธไม่ได้ อาหารมื้อเช้าเป็นข้าวต้มสีขุ่นหอมใบเตยและข้าว ผัดผักรสชาติเค็ม ผักดองมีรสเปรี้ยว ไข่รสเค็ม หมูรสหวาน หลากหลายจาน แต่กินแล้วรู้สึกสดชื่น แพรพรรณคอยแนะนำอาหารให้ทุกคนเป็นอย่างดี ทั้งสี่คนรับประทานอย่างไม่ขัดเขิน เอริกและนิกขอเติมข้าวอีกถ้วยจนอิ่มแปร่ ย่าผกาอดนึกปลื้มปริ่มไม่ได้ วันนี้จะไปบ้านของเอริกหรือ เธอพยักหน้าเมื่อคุณย่าถาม เธออดกังวลไม่ได้ เห็นสีหน้าท่านก็พอจะเข้าใจ เพราะฐานะที่แตกต่าง แต่ท่านก็ไม่ได้กล่าวว่าอะไรนอกจากจะจับมือหลานสาวเข้าไปในครัว ปะ ช่วยย่าทำขนมจีนน้ำยาไปฝากเขาสักหน่อย ย่าผกามักมีน้ำใจเสมอ แต่เธอควรจะถามเขาเสียก่อน ท่านบีบมือเธอ แค่เอาไปลองชิม ไม่ใช่เอาไปให้อิ่ม เธอจึงพอเข้าใจ คุณจะเข้าไปไหมคะ หรือจะรอตรงนี้ก็ได้นะคะ เขาตัดสินใจตามเข้าไปดู พอเห็นว่าทุกคนทำอะไรเขาก็อดจะทึ่งไม่ได้ เด็กรับใช้ผสมสีแป้งสีม่วงสีเขียว คุณย่ากดแป้งลงในน้ำขณะที่สามสาวช่วยกันจับเส้นที่อยู่ในน้ำมาม้วนพอคำมาใส่กล่อง กลิ่นหอมๆของอะไรสักอย่างแบบพริกแกง เขาชะโงกมองหม้อที่กำลังเดือด เขาเห็นคุณย่าเข้ามาคนแกงในหม้อ ย่าทำรสไม่จัดหรอกเอริก อยากให้เผ็ดกว่านี้ก็เติมพริกเอานะ ท่านบอกเขายิ้มยิ้ม เขายิ้มตอบอย่างไมตรี เกือบ10 โมงเช้า ทุกอย่างก็พร้อมสรรพ เขาส่งตะกร้าให้จอนที่ยืนรออยู่ ใส่รถ มันหนักไม่น้อยเลย เธอรีบถลาเข้าไปกอดคุณย่าก่อนจะกราบลงที่ตักของท่าน พูดคุยกับท่านบ้าง แล้วก็สบายใจมากขึ้น เอริกยกมือไหว้คุณย่าเช่นกัน ย่าฝากหนูแพรด้วยนะเอริก เขารับคำอย่างหนักแน่น ครับ ท่านปวดขาจึงไม่ได้ออกมาส่ง แต่เด็กกล้วยก็รายงานคุณย่าอย่างดี ว่าเอริกประคองแพรพรรณขึ้นรถอย่างทะนุถนอม ท่านก็ยิ้มอย่างวางใจและไม่ได้พูดอะไรออกมาสักคำ 2 ชั่วโมงกับการนั่งรถก็มาถึงบริเวณบ้านกว้างที่เอริกชี้ชวนให้ดู ตั้งแต่ประตูรั้วสูงๆด้านหน้าเข้าไปเป็นสวนดอกไม้และผลไม้ มองไกลๆจึงเห็นตัวบ้าน บ้านหลังใหญ่ลิบๆ โห นี่มันคฤหาสน์ชัดๆ เธอเห็นสองสาวยืนรออยู่หน้าบ้านท่าทางตื่นเต้น ครู่เดียวก็เห็นชายหญิงวัย50ออกมายืนรอรับ เขายิ้มบีบมือเธอเบาๆไม่ให้เธอประหม่า เธอเงยหน้าสบตาเขาอย่างไม่แน่ใจ เพราะเธอต่างจากเขามาก เขายังคงยิ้มอย่างให้กำลังใจ และประคองเธอลงจากรถขณะที่เธอยังมีท่าทางเกร็งๆ เธอยกมือไหว้ทั้งสองที่ดูจะอายุมากที่สุดอย่างประหม่า ท่านยิ้มอย่างเอ็นดูที่เธอเลือกที่จะไหว้แบบไทยมากกว่า เอริกแนะนำ แอรอนพ่อของผม แม่ของผมแครอ แอนนี่และแอปส์น้องสาวของผม ทุกคนยิ้มให้เธออย่างเป็นมิตร เขาเองก็อดยิ้มไม่ได้ นี่แพรพรรณครับ แครอยิ้มกว้าง โผเข้ากอดเธอทันที เธอค่อนข้างตกใจจนตาโตเธอทำอะไรไม่ถูก แพรพรรณเหรอ ถึงชื่อจะเรียกยากแต่หนูก็น่ารักมากๆเลย เธอเขินจนแก้มแดงเมื่อแครอชม เธอหันไปมองเขาที่ยิ้มท่าทางภาคภูมิใจ อายุเท่าไหร่หรอ แอปถามทันที 25 ค่ะ แอปตื่นเต้น เท่ากันเลยดีใจจัง แอบบี้ดึงแอปออกห่างแล้วเข้าไปประจบเธอบ้างโดยการดึงมือเธอเข้าไปในบ้าน เข้าบ้านกันเถอะ อยากรู้จักพี่สะใภ้คนสวยมานานแล้ว พี่เอริกเขาหวง เล่นตัวอยู่นั่นเองกว่าจะพามาได้ พูดแล้วก็หันไปค้อนพี่ชายตัวสูง แอรอนหัวเราะเบาๆ ประสานกับเสียงหัวเราะของแครอ ท่านหันไปโอบไหล่ลูกชายที่สูงกว่า น่ารักอย่างที่แกว่าจริงๆ เดี๋ยวนี้ยังมีสาวเรียบร้อยอยู่อีกนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลย เขายิ้มหวานท่าทางภูมิใจไม่แตกต่างจากทุกคนในบ้าน ความวุ่นวายเริ่มขึ้นเมื่อแพรพรรณเริ่มวัดขนาดตัวของบรรดาสาวๆในบ้าน เพื่อที่เธอจะได้ตัดชุดให้ทุกคน ยกเว้นพ่อ ที่เอริกตกลงจะจัดการให้ สองหนุ่มคุยกันอยู่ข้างนอกได้ยินแต่เสียงสาวๆในบ้าน แทบไม่ได้ยินเสียงของแพรพรรณเลยสักนิด แอรอนถาม เรื่องธรรมเนียมการแต่งงานของแพรพรรณ เขาก็ตอบตามจริง ที่จะไปจัดที่นู่น แต่ช่วงเช้ามีการเลี้ยงพระวางเงินสินสอด ส่วนงานแต่งแบบคริสต์จะต้องจัดอย่างยิ่งใหญ่ที่โบสถ์ที่นี่ ท่านก็พยักหน้าพอจะเข้าใจ